เมื่อคำทำนายโหราจารย์เป็นจริง อย่าปฏิเสธ แต่ก็อย่าหลงงมงาย กับอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่มีอยู่จริง สยามประเทศในอดีตหรือประเทศไทยในปัจจุบัน เต็มไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหลือขนานับ อีกทั้งอย่างมากมาย ด้วยเกจิอาจารย์ผู้ทรงฤทธิ์ และเกจิอาจารย์ผู้มากทั้งอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ และพระธรรม ที่เจริญตามรอยพระพุทธเจ้า สู่นิพพาน ก็ต้องยอมรับตรงนี้ก่อนว่าฤาษีชีพราหมณ์ นักบวชลัทธิเชนและลัทธิต่างๆ หากฝึกจิตจนถึงขั้นอภิญญาหกได้ เขาเหล่านั้นย่อมแสดงฤทธิ์ได้ไม่มากก็น้อย อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จึงมีมาแต่โบราณกาล หรือเกิดก่อนพุทธกาล ในปัญจวัคคีย์หรือพราหมณ์ทั้งห้า ที่ได้เฝ้าฟังธรรมครั้งแรกจากพระพุทธเจ้า ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน แขวงมคธเมืองพาราณสี พราหมณ์หนุ่มที่สุดชื่ออัญญาโกณฑัญญะ ได้ทำนายพระพุทธเจ้าแบบฟัน ต้องออกบวชและจะได้เป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเองยังเคยทำนายบางเรื่องด้วยพระองค์เอง ดังทำนายนักบวชนอกศาสนาผู้หนึ่งว่า จะตายในเจ็ดวัน แล้วนักบวชผู้นั้นก็ตายจริงๆ พระพุทธเจ้า มิได้ปฏิเสธเรื่องอิทธิฤทธิ์ว่ามีจริง และพระองค์ยังเคยแสดง ยมกะปาฏิหาริย์ด้วยพระองค์เองหลายครั้ง เพื่อให้เดียรถีย์หรือนักบวชหมายถึงลัทธินอกศาสนาเห็น จนส่งผลให้เดียรถีย์ส่วนหนึ่ง เปลี่ยนใจมานับถือพุทธศาสนา นอกจากนั้นพระพุทธเจ้ายังเคยให้พระโมคคัลลานะ แสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นว่า ไม่เพียงศาสดาเท่านั้นที่ทำได้ แต่สาวกที่ฝึกจิตถึงขั้นแสดงปาฏิหาริย์ได้ก็มีนะ ในพระไตรปิฎกอธิบายคำว่าฤทธิ์แสดงฤทธิ์สิบอย่างคือ หนึ่ง ฤทธิ์เกิดจากการอธิษฐาน สอง ฤทธิ์เกิดจากการบันดาล สาม ฤทธิ์เกิดจากใจ สี่ ฤทธิ์เกิดจากการแผ่ญาณ ห้า ฤทธิ์เกิดจากการแผ่สมาธิ หก ฤทธิ์อันเป็นอริยะ เจ็ด ฤทธิ์เกิดจากผลกรรม แปด ฤทธิ์ของ เก้า ฤทธิ์เกิดจากวิชา และสิบ ฤทธิ์มีการประกอบถูกส่วนเป็นปัจจัย หากแต่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ว่าอย่ายึด อย่างมงาย อย่าเสียเวลา อยู่แค่โลกอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ เพราะนั่นเป็นหนทางแห่งโลกิยะ มิใช่หนทางโลกุตระ หรือหนทางแห่งการหลุดพ้น ในหนังสือพระไตรปิฎกภาคสี่ ความย่อแห่งพระไตรปิฎกเล่มเก้าในสิบเอ็ด เกวัตตสูตร สูตรว่าด้วยการแสดงธรรม แก่บุตรคฤหบดี ชื่อเกวัตตะเล่าว่า พระผู้มีพระภาคประทับณป่ามะม่วง ของปาวาริกะใกล้เมืองนารันทา ณที่นั้นบุตรคฤหบดี ชื่อเกวัตตะเข้าไปเฝ้า ขอให้ทรงชวนภิกษุผู้ทรงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ได้ ให้แสดงก็จะมี ในพระผู้มีพระภาคยิ่งขึ้น พระผู้มีพระภาคตรัสว่า พระองค์มีได้แสดงธรรมว่าภิกษุทั้งหลาย ท่านจงแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แก่คฤหัสถ์ผู้นุ่งผ้าขาว แม้ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม บุตรคฤหบดีชื่อเกวัตตะ ก็ยืนยัน จะให้ทรงชวนภิกษุผู้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ได้ให้แสดง พระผู้มีพระภาคจึงทรงชี้แจงว่า ปาฏิหาริย์ที่ทรงทำให้แจ้งด้วยความรู้ยิ่ง โดยพระองค์เอง และประกาศแล้ว มีอยู่ด้วยกันสามอย่างคือ หนึ่ง อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แสดงฤทธิ์ได้เป็นอัศจรรย์ สอง อาเทศนาปาฏิหาริย์ ดักทายใจได้เป็นอัศจรรย์ สาม อนุสาสนีปาฏิหาริย์ สั่งสอนเป็นอัศจรรย์ พระพุทธเจ้าทรงเลือกใช้หนทางที่สาม เนื่องจากไม่มีอะไรดีไปกว่าการมีเหตุผลดี เพราะทำให้รู้ถึงต้นเหตุแห่งทุกข์ และรู้แจ้งในหนทางพ้นทุกข์ นั่นคือปัญญาแห่งพุทธปรัชญา อันลึกซึ้งของพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าไม่ต้องการให้ภิกษุ ยึดติดหรืองมงายในฤทธิ์ หรือสนุกกับการสำแดงอิทธิฤทธิ์ เพื่อให้ผู้คนสรรเสริญ ด้วยหวังในลาภสักการะ ซึ่งไม่ใช่หนทางหลุดพ้นทั้งผู้ชอบชม และผู้ชอบสำแดงอิทธิฤทธิ์ พระพุทธเจ้าทรงรู้ทุกอย่าง แต่ทรงสอนบางอย่างตามอัธยาศัยของผู้ฟัง หรือทรงสอนในสิ่งที่ต้องสอน หรือให้รู้ในสิ่งที่ควรรู้ มิใช่รู้เลอะเทอะจนไปปิดหนทางหลุดพ้น จึงมีคนถามว่า สิ่งที่สอนกับสิ่งที่รู้ อันไหนมากกว่ากัน พระพุทธเจ้าก็กำทรายขึ้นมาหนึ่งกำมือ และถามว่า ทรายในกำมือ กับทรายในแม่น้ำ อันไหนมากกว่ากัน ทรายในกำมือน้อยกว่าทรายในแม่น้ำใช่ไหม สิ่งที่เราสอนเท่ากับทรายในกำมือ สิ่งที่เราไม่สอนเท่ากับทรายในแม่น้ำ พระพุทธเจ้ายังสอนให้รู้ในเรื่องควรรู้ เพราะรู้มากแต่เอามาใช้ประโยชน์ไม่ได้ก็เหมือนคนรับจ้างเลี้ยงโค ซึ่งได้แต่นับจำนวนโค แต่ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากโค เนื้อก็ไม่ได้กิน นมก็ไม่ได้ดื่ม ทุกยุคทุกสมัยของเมืองพุทธนามว่าไทย จึงไม่เคยขาดซึ่งพระเถระที่มีปาฏิหาริย์และเปี่ยมด้วยคำสอนแห่งพุทธศาสนา ให้ชนชาวไทยได้เคารพบูชาไม่เคยสิ้นสุด อย่างไรก็ตาม ยุคดิจิตอลนี้ เรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ทุกคนจะต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วน เพราะมีทั้งของจริงให้เห็นหรือจับต้องได้ ในขณะเดียวกันก็มีของปลอมสร้างเรื่องขึ้นมา เพื่อมุ่งแสวงหาลาภยศเงินทองเป็นต้น โหราจารย์ก็มีทั้งจริงและปลอม และไม่มีโหราจารย์ใดในใต้หล้าที่ทำนายถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกเรื่อง ต้องประเมินจากรูปธรรมว่า ถูกมากกว่าผิดหรือผิดมากกว่าถูก ยกตัวอย่างสมัยหนึ่งของพลเอกสุจินดาคราประยูรได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี เสียสัตย์อย่าเสียชีพ สุจินดามีทหารหนุนหลังทั้งกองทัพ โหราจารย์ทั้งจริงและปลอมส่วนใหญ่ ล้วนทำนายว่า รัฐบาลของสุจินดาจะอยู่ในอำนาจนับสิบปี แต่ด้วยความไม่ชอบธรรมในการขึ้นสู่อำนาจ พลตรีจำลองศรีเมือง จึงนำประชาชนออกมาขับไล่ แค่สี่สิบกว่าวัน รัฐบาลสุจินดาก็ล้มคลืน งานนี้ทำเอาโหราจารย์ทั้งจริงและปลอมตายหมู่ และนอกจากปาฏิหาริย์ที่ได้กล่าวมาแล้ว บุคคลที่สามารถทำปาฏิหาริย์ต่างๆได้ก็มีเช่นกัน ในสมัยพุทธกาล ได้แบ่งพระอรหันต์ออกเป็นสี่กลุ่ม ตามความสามารถเรียกว่าพระอรหันต์สี่ประเภท วันนี้จึงขอนำการกล่าวไว้ เพื่อเป็นการศึกษาเพิ่มเติม ถึงประเภทหรือคุณสมบัติของพระอรหันต์ ดังนี้ หนึ่ง สุขวิปัสสโก ไม่มีญาณวิเศษใดๆ นอกจากรู้การทำอาสวะให้สิ้นไป หรือเรียกกันว่า อาสวัคยญาณอย่างเดียว อานิสงส์จากการที่ได้ปฏิบัติวิปัสสนาเพียงอย่างเดียว และสอง เตวิชโช ผู้ได้วิชาสาม คือหนึ่ง บุพเพนิวาสานุสติญาณ รู้ระลึกชาติได้ สอง จุตูปปาตญาณ รู้จุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลาย อันเป็นที่เกิดจากการเข้าใจ ในกฎแห่งกรรมอย่างแท้จริง จึงรู้เหตุการณ์ที่จะเป็นไปได้ทั้งสิ้น และสาม อาสวัคยญาณ รู้ทำอาสวะให้สิ้นอานิสงส์จากการที่ปฏิบัติวิปัสสนา และถือวัตถุดงค์ ข้อสาม สละพิญโย ผู้ได้อภิญญาหก คือหนึ่ง ทิพพจักษุหรือตาทิพย์ ฤทธิ์ที่สามารถยังรู้เหตุการณ์ใกล้ไกล มีพระอนุรุทธะ เป็นเอกทัคคะ เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านการมีตาทิพย์ สามารถมองเห็นโลกใบนี้ ราวกับมองเม็ดมะขามป้อมบนฝ่ามือ อย่างที่สอง ทิพยโสตะ หูทิพย์อิทธิวิธี แสดงฤทธิ์ได้โดยเฉพาะมโนมยิทธิ การแยกร่าง และจิต เป็นฤทธิ์ที่แสดงได้เฉพาะพระอรหันต์ประเภท ชลพิญโยเท่านั้น และสี่ เจโตปริยญาณ ทายใจผู้อื่นได้ และห้า บุพเพนิวาสานุสติญาณ การระลึกชาติได้ และหก อาสวัคยญาณ ญาณที่ทำให้อาสวะสิ้นไป อานิสงส์จากการปฏิบัติวิปัสสนา และเจริญสมาธิ จนได้ฌานสมาปัตติ และข้อสี่ ปฏิสัมพิทัปปโต แตกฉานในความรู้อันยิ่ง สี่ประการ ได้แก่หนึ่ง อัฏฐปฏิสัมภิทา ความแตกฉานในอรรถ เห็นข้อธรรมหรือความย่อ ก็สามารถแยกแยะอธิบาย ขยายออกไปได้โดยพิสดาร เห็นเหตุอย่างหนึ่ง ก็สามารถแยกแยะ อธิบายขยายออกไปได้ โดยพิสดาร เห็นเหตุอย่างหนึ่ง ก็สามารถคิดแยกแยะกระจายเชื่อมโยงต่อออกไป ได้จนล่วงรู้ถึงผล สอง ธรรมะปฏิสัมภิทา ความแตกฉานในธรรม เห็นอรรถาธิบายพิสดาร ก็สามารถจับใจความเป็นกระทู้หรือหัวข้อได้เห็นผลอย่างยิ่ง ก็สามารถสืบสาวกลับไปหาเหตุได้ สาม นิรุตติปฏิสัมภิทา ความแตกฉานในภาษา รู้ศัพท์ถ้อยคำบัญญัติ และภาษาต่างๆ เข้าใจใช้คำพูดชี้แจงให้ผู้อื่นเข้าใจ และเห็นตามได้ และสุดท้าย ปฏิภาณปฏิสัมภิทา มีไหวพริบ ซึมซาบในความรู้ที่มีอยู่เอามาเชื่อมโยง เข้าสร้างความคิด และเหตุผลขึ้นใหม่ ใช้ประโยชน์ได้เหมาะ เข้ากับกรณีเข้ากับเหตุการณ์ เมื่อเราศึกษาประวัติของพระสาวก ก็มักจะพบกับประโยคที่สำทับคุณสมบัติของพระอรหันต์รูปนั้นว่า เป็นผู้ทรงเพียบพร้อมด้วยอภิญญาหก และปฏิสัมภิทาสี่ พระอรหันต์ประเภทนี้มีเยอะมากในสมัยพุทธกาล เช่นพระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ พระอุบาลี พระมหากัจจายนะ แต่การผ่านไปจนมาถึงสมัยนี้ ปราชญ์ทางพุทธศาสนากล่าวว่า พระอรหันต์คงมีเพียงประเภท สุขาวิปัสสโกเท่านั้น แต่หากเราไปดูในมหาปรินิพพานสูตร ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน เหตุการณ์ก่อนนี้ นักบวชสุภัททปริพาชกได้ทูลถามว่า ในโลกมียาพระอรหันต์จริงหรือไม่ พระพุทธองค์ทรงตอบท่านสุภัททะว่า ตราบใดที่ยังมีบุคคล ผู้ปฏิบัติตามหลักอริยมรรคมีองค์แปดอยู่นั้น ตราบนั้นโลกนี้จะไม่ว่างจากพระอรหันต์ แต่พระพุทธองค์ไม่ได้การันตีว่า จะมีพระอรหันต์ประเภทใดบ้าง แต่ก็ทรงรองรับว่ามีพระอรหันต์อยู่จริงแน่นอน